เดี๋ยวเราอาจจะได้ซื้อรถไฟลาวมาใช้นะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ไม่
เชื่อป่ะ
ไม่ใช่
เขาไม่ได้ประกอบเอง
ก็เราเคยซื้อ ไม่ใช่หมายความว่าซื้อรถไฟที่ลาวเขาโละแล้วรอบนี้
เดี๋ยว
รับบริจาคมาใช่ไหม
เราเราเราซื้อจากญี่ปุ่น
ไม่ขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอด่าหน่อย เพราะว่าต่อให้หมดเวลาแล้วขอยาวๆ
ครับ ครับ
แม้ว่าคอจะเจ็บ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเรารับจากญี่ปุ่นมาแล้วแต่คำถามคือว่าตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนี่ยพลเอกประยุทธ์เขามีข้อคำอธิบายฮะอาจารย์
ใช่ เดี๋ยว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 
เขา เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมวันนี้
เขาอธิบายว่า
เขาอธิบายว่าที่เราล่าช้าเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ต่างประเทศเนี่ยเข้ามามีครอบครองที่ดินบริเวณรอบๆตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันคนละเรื่อง
ไม่เกี่ยวเลย
เขาต้องการให้ไทย
มัน
อ้าวแล้วทำไม
เราเป็นเจ้าของฮะ
มันไม่ใช่เงื่อนไขแล้วนั่นฮะ
ประเทศเรามีรถไฟเนี่ยแห่งแรกของ Southeast Asia นะฮะมัน
อ่า
ฮะใช่
ยังช้าอยู่งั้นนะแล้ววันนี้ล่าสุดเนี่ยคุณสามารถราชพลสิทธิ์ขออนุญาตที่เอ่ยเอ่ยชื่อโพสต์ เฟซบุ๊ก ยาวมากด้วยความกังวล
อ่า
ไอ้ที่มาอวดเท่กันเนี่ยเรื่องบางซื่อเนี่ยรถไฟเนี่ยนะ รถไฟที่ส้วมเปิดเนี่ย
ยังมาจอดอยู่เลย
ที่แบบพูดตรงๆนะฮะถ่ายออกมายังลงที่รางก็เข้าบางซื่อไอ้เท่ๆของคุณน่ะ
เออ นะฮะ
ยังเข้าอยู่เลยเราเป็นประเทศที่ยังมีส้วมบนรถไฟที่ไม่ต้องใช้น้ำลาดอยู่เลยใ
ส้วมเปิด
อ่า
ช้แรงลมไฮโดรลิก
ครับคุณผู้ชม ประชาชาติธุรกิจเขารายงานข่าวการเปิดเดินรถไฟลาวจีนอย่างเป็นทางการวันแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ซึ่งคุณกวินวิริยพานิชนะฮะซึ่งเป็นผอ.สำนักงานส่งเสริมการค้าต่างประเทศนครเวียงจันทร์สปป.ลาวเนี่ยเปิดเผยนะฮะว่า เมื่อมีการบริการด้านขนส่งรถไฟไทยลาวขออภัยฮะลาวจีนแล้วเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกสำคัญในการส่งสินค้าเข้าจีนตอนใต้ที่ผ่านคุนหมิงและก็มีโอกาสเข้าไปในมณฑลอื่นๆของจีนเช่นกวางโจว เขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยนะฮะการเปิดรถไฟลาวจีนในครั้งนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมงานเปิดพิธีเนี่ยคึกคักอย่างมากเลย
อืม
แล้วก็คาดว่าจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ได้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะสี่ธันวาคม เบื้องต้นนั้นจะยังให้บริการเฉพาะในลาวเท่านั้นแต่ยังไม่สามารถเดินทางข้ามประเทศได้เนื่องจากปัญหาเรื่องของโควิดส่วนการขนส่งสินค้ายังเดินรถข้ามประเทศได้ปกติแต่จะพิจารณาโดยขึ้นอยู่กับชนิดของสินค้าและมาตรฐานที่จะต้องทำการขนส่ง
นะฮะ นะฮะ
พูด
โดย
หรือ
ง่ายๆ
สินค้ากลุ่มแรกที่จะใช้บริการขนส่งรถไฟลาวจีนนะครับก็ของไทยนะพวกง่ายคือพี่ไทยจะไปก่อเขาด้วยเนี่ยนะฮะก็คือทุเรียนสินค้าประมงแช่แข็งโดยส่วนใหญ่จะส่งเข้าคุนหมิงของจีนส่วนสินค้าอื่นอยู่ระหว่างการพิจารณาขณะที่สินค้าที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนคาดว่ายัง
มีการรับรองจากประเทศจีน อืม
คงเดินทางขนส่งอธิบายง่ายๆคือตอนเนี้ยรถเนี่ยเข้าจีนแล้วแต่คนเข้าไม่ได้
เดินทางขนส่งได้ อ่าเข้าได้แต่สินค้า
อืม
ใช
ก็ยัง่ดี
อืมเห็นไหมไหนอ่ะตกลงขนนี่ไงขนประมงแช่แข็งนี่ไง
นะฮะ อ่ะ ขนผักไงขำกันไงฮะสลิมฮะ
ตอนนั้นขนผักขนล้อคิกคักคิกคัก
นะฮะและอย่าลืมนะครับโครงการนี้เริ่มเมื่อปีห้าเก้า
อืม
นี่ปีอะไรหกสี่
อ่านี่ดูซิไปไหนไปไหน
นี่ใช้เวลากี่ปีฮะ ถึงเสร็จอะ
ค่าโดยสารหนึ่งบาทเท่ากับสามร้อยห้าสิบกีบในคำนวณหน่อยจาวิโรจน์เก่งเลข
โอ้ยไม่เก่งเลยเลขอะ
เขาบอกว่าเสนอค่าโดยสาร
โยนเลย
จากกรมรถไฟนะครับ รถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปโพนฮงสี่สิบแปดหยวน
อืม
หยวนหนึ่งเป็นประมาณเท่าไหร่ห้าบาทป่ะ
ประมาณนี้
โดยประมาณใช่ไหมแปดหมื่นหกพันกีบอ่ะไปวังเวียงนี่นครหลวงไปวังเวียงนี่โอ้โหมันผมไปหลายปี
อืม